บัดนี้ บรรดาอุบาสกอุบาสิกามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันสร้างบุญสร้างกุศลถวายทานภัตตาหาร ปรารถนาจะให้ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องอันมีบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางรถรวมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตนเองให้ได้เข้าถึง <coughs> บุญถึงกุศล บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติได้บำเพ็ญเพียรแท้ที่จริงแล้วก็ได้เป็นผู้ทำให้พระศาสนาได้มีอายุยืนยาวต่อไป ศาสนาพุทธจะมีอายุยืนยาวได้ก็ต่อเมื่อมีคนได้รู้ในคำสอนของพระพุทธเจ้านอกจากรู้แล้วจะต้องประพฤติปฏิบัติจะต้องเป็นผู้บำเพ็ญเพียรการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วก็จะต้องเอาสิ่งที่รู้จากความเข้าใจมาปฏิบัติ เอามาให้เกิดผลหากรู้แล้วไม่ได้ปฏิบัติรู้แล้วไม่ได้มาฝึกมาผลไม่ได้เกิดผลใดๆก็เป็นความ รู้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กิเลสและวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็ยังดำเนินต่อไปซึ่งก็เป็นความสอนที่ไม่ส่งผลคำสอนของพระพุทธเจ้าจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องที่ได้เข้าใจคำว่า <coughs> ปริยัติก็คือการศึกษาไม่ว่าจะตั้งใจเรียนจากเป็นทางการหรือได้ฟังได้ศึกษาในสมัยโบราณก็ไม่มีหนังสือสมัยโบราณก็ไม่มีห้องสอบไม่มีห้องเรียนก็ฟังกันจากครูบาอาจารย์ภิกษุสงฆ์รุ่นเก่าๆท่านก็จะนำวิธีการต่างๆที่เคยได้รับฟังมาที่เคยได้ประพฤติปฏิบัติมาได้มาบอกมากล่าวให้ได้เข้าใจว่าแนวทางของพระพุทธเจ้านั้นมีอะไรบ้างตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์ก็พากันดำรงชีวิตในลักษณะแบบไหนโดยรวมแล้วก็เพื่อให้เป็นผู้มีศีลมีวินัยจากนั้นก็ให้เป็นผู้เข้าถึงพระธรรมอันประเสริฐในที่สุดลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงบรรดามนุษย์รุ่นหลังก็ได้ศึกษาได้เล่าเรียนก็ได้รู้ตามความเป็นจริงจากครูบาอาจารย์แท้ที่จริงแล้วทุกองค์ทุกท่านนั้นก็เป็นผู้ที่ได้ดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จในความสำเร็จนั้นก็คือท่านทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นผู้ที่ทำให้กิเลสในตัวเองได้หมดสิ้นไปการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างนั้น ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์จะคาดเดาไม่ได้เพราะมนุษย์ก็เป็นผู้ที่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณเป็นผู้ที่มีศีลอันต่ำบางคนก็มีศีลไม่ครบทั้งห้าเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตตามฐานะของฆราวาสซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ทำทั้งผิดทั้งบาปแต่บรรดาผู้ที่บำเพ็ญเพียรรักษาศีลเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้านั้นก็จะถือว่าศีลนั้นไม่ควรที่จะให้บกพร่องศีลนั้นไม่ควรที่จะทำให้ เกิดความเสียหายเพราะศีลห้านี้จะเป็นศีลแห่งการไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเองส่วนศีลที่สูงไปกว่านั้นจนกระทั่ง227ข้อนั้นก็เป็นศีลแห่งการกำจัดอาสวะกิเลสเป็นศีลแห่งการขัดเกลาจิตใจบังคับบัญชาไม่ให้ปล่อยตามตัวตามใจไปตามอารมณ์เป็นผู้ที่ฝืนเป็นผู้ที่ฝึกเป็นผู้ที่ขัดจากบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้ฝืนได้ฝึกที่จะต้องขัดจากอุปนิสัยอารมณ์และความ <coughs> เคยชินนั้นก็เท่ากับเราเป็นการต่อสู้กับบรรดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์นั้นเป็นผู้พ่ายแพ้มาตลอดทุกภพทุกชาติเพราะมีจิตใจอันอ่อนแอต้องการความสุขต้องการความสบายต้องการสิ่งที่มาทำให้เกิดความเพลิดเพลิน เป็นผู้แต่เอาความสุขของตนเองเป็นที่ตั้งเป็นผู้ที่ไม่ได้เห็นพิจารณาตามความเป็นจริงดังนั้นศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่ทำให้ทุกคนนั้นได้ลุกขึ้นต่อสู้กับกองกิเลสที่อยู่ในกายในใจของตนเองเพราะกิเลสที่ได้เกิดขึ้นในใจนั้นจะเป็นตัวก่อให้เกิดภพเกิดชาติเมื่อมีภพมีชาติก็จะมีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานรวมกระทั่งถึงเป็นการเบียดเบียนเพราะต่างคนก็ต่างรักตัวเองเมื่อรักตัวเองนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเอาไขว่คว้ามาให้เป็นสมบัติของตนเองไม่ว่าจะเป็นเงินทองลูกเมียของคนอื่นเกียรติยศชื่อเสียงใดๆก็ตามทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงแม้กระทั่งชีวิตก็เอาของคนอื่นมาเป็นของเราเช่นบรรดาสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายต้องตกเป็นทาสต้องมาเป็นอาหารต้องมาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้ต่อมนุษย์ซึ่งกันและจากนั้นเป็นต้นไปก็เป็นเวรเป็นกรรมซึ่งการเบียดเบียนกันนั้นก็จะทำให้ <coughs> มีพันธะที่จะต้องชดใช้กันไม่จบไม่สิ้นดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงเป็นผู้ที่จะให้บรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงพากันได้เรียนรู้ว่าบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไรต้องพากันรู้กฎแห่งกรรมและสิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องเป็นผู้รู้เหตุว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นกล้าที่จะทำผิดกล้าที่จะทำบาปเหตุแห่งกรรมนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะบรรดาผู้ที่ไม่รู้ก็จะยึดมั่นถือมั่นเมื่อยึดมั่นถือมั่นก็จึงมีตัวเราของเราความรู้สึกต่างๆก็เป็นของเราสิ่งที่จับต้องได้ก็ของเราความรู้สึกใดๆที่จับต้องไม่ได้ก็จะเป็นของเราอีกเหมือนกันเช่นบางคนก็มีแต่ศักดิ์ศรีมีแต่เกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีทั้งที่จับต้องไม่ได้แต่ก็ยื้อแย่งกันและสิ่งที่จับต้องได้ก็มีทรัพย์สินเงินทองลูกเมียรวมกระทั่งถึงผู้คนข้าวของนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์กอบโกยและเข้ามาที่จะทำให้เกิดเป็น ความอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยและบางครั้งบางคราก็เอาเข้ามาโดยที่ไม่ถูกศีลถูกธรรมและไม่เป็นผู้ที่ถูกกฎหมายดังนั้นก็จึงมีการเบียดเบียนกันขึ้นเหตุที่เราทั้งหลายทั้งปวงหลงไหลเพลิดเพลินและอยากจะรวบรวมข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้มาเป็นของเราเพราะเรามีอวิชชาอวิชชาก็คือความไม่รู้ต้นเหตุแห่งความทุกข์ยากลำบากทั้งหมดทั้งสิ้นของสรรพสัตว์ก็คือความไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็จึงทำผิดคิดผิดพูดผิดเมื่อคิดผิดทำผิดพูดผิดก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมทำให้เกิดภพเกิดชาติดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้เราได้เรียนรู้จากคำสอนก็เพื่อที่จะได้มาพัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองนั้นก็มาดูว่าสิ่งใดนี่ที่เราเข้าใจผิดเช่นเราเข้าใจว่าตัวเรามั่นคงถาวรเราเข้าใจว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเข้าใจว่าเราจะเป็นผู้เป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก่ไม่ตายไม่เจ็บไม่มีความทุกข์ยากลำบากแท้ที่จริงแล้วเราเป็นผู้เข้าใจผิดเพราะของสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนเราเจออะไรเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราเริ่มเจอก็จะได้นับวันที่จะต้องจากกันอย่างแน่นอนเช่นเรามีสามีหรือมีภรรยาเมื่อได้เจอกันก็เป็นความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแต่วันเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นก็จะทำให้เราต้องแก่เฒ่าและตายจากกันเรามีลูกเราก็ตายจากลูกหรือไม่ลูกก็ตายจากเราเรามีทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะทยอยจากเราไปหรือก็ใช้หมดหรือไม่ก็เราจะต้องตายและจากทรัพย์สินนั้นไปเกียรติยศชื่อเสียงก็จะจากกันไปก็นี่เป็นความจริงที่บรรดามนุษย์นั้นไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจต่างหลอกตัวเองหลอกผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหลอกธรรมชาติว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราและจึงเป็นเหตุแห่งความเข้าใจผิดเมื่อเข้าใจผิดก็จึงทำผิดนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็จะได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสได้สอนมาประพฤติปฏิบัติให้ค้นหาตามความเป็นจริงว่ามีอะไรบ้างในสิ่งที่เธอได้เคยครอบครองมาและกำลังครอบครองอยู่ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นเวลาอันสั้นหรือเป็นเวลาอันยาวก็จะต้องพลัดพรากจากจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแม้กระทั่งหน้าตาร่างกายของเราที่เคยเป็นเด็กเป็นสาวเป็นหนุ่ม <coughs> เป็นผู้มีความเต่งตึงบัดนี้ก็เหี่ยวก็ย่นก็เป็นผู้ทรุดโทรมเราเป็นผู้ต้องเสื่อมสลายจากอวัยวะภายในทั้งที่อยู่กับตัวเราดูแลอย่างใกล้ชิดประคบประหงมกันมารวมกระทั่งถึงบำรุงบำเรอทุกสิ่งทุกอย่างหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กินให้ถูกใจให้ถูกให้พอใจบำรุงบำเรอเอาหาข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ามาปกปักรักษามาทำให้เกิดความอบอุ่นทำให้เกิดความ <coughs> ผาสุกแต่เราก็ยังแก่เราก็ยังเหี่ยวเราก็ยังต้องเป็นผู้ทรุดโทรมในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้ชราและก็ต้องตายจากโลกนี้ไปทั้งที่อยู่กับเราควบคุม ทุกวี่ทุกวันทุกวินาทีเพ่งมองดู บำรุงบำเรออยู่ตลอดเวลาก็ยังเปลี่ยนแปลงและสิ่งต่างๆที่นอกจากตัวเรานั้นก็ไม่แตกต่างกันก็จะต้องเป็นของที่จะต้องพังทลายจะต้องสูญหายไปไม่ด้วยธรรมชาติและหรือด้วยการกระทำจากบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็จะต้องเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้หลักการไว้อย่างชัดเจนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเพื่อที่จะกำจัดต้นเหตุแห่งความไม่รู้ต้นเหตุแห่งความทุกข์ต้นเหตุแห่งอวิชชาเพราะอวิชชาหลอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมั่นคงเป็นของเราแต่ <coughs> พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเอาไว้ตัดความเป็นจริงหากเราเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับว่าไม่มีอะไรจะช้าหรือเร็วของทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องจากเราไปแม้กระทั่งตัวเราก็ต้องจากโลกนี้ไปดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่จะต้องนำมาประพฤติปฏิบัติเราจะได้เรียนรู้เราจะได้เข้าใจเราจะได้มีจิตใจที่ยอมรับด้วยตนเองการปฏิบัติในแนวทางของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นต้องให้เราเป็นผู้เข้าถึงความเป็นจริงด้วยตนเองการได้ฟังมาการได้อ่านการได้คิดนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจในชั่วครั้งชั่วคราวแต่ในที่สุดความจำทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะสูญสลายหายไปแตกต่างจากการภาวนาที่ใช้ปัญญาการใช้ความสงบใจใช้ความจริงใช้การพิจารณาธรรมเพื่อที่จะได้ยอมรับจากจิตใต้สำนึกว่าเราไม่ควรที่จะหลอกตัวเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นของใครการเวลามาถึงเร็วหรือช้าเท่านั้นเองว่าจะต้องพลัดพรากจากจะต้องสูญเสียและจะต้องยุติลงหากเราเป็นผู้เข้าถึงธรรมได้บำเพ็ญเพียรจิตใจเข้มแข็งไม่รู้สึกหวั่นไหวเป็นผู้ที่เข้าใจแล้วก็จะทำให้เรานั้นได้ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติใครจะเป็นใครจะตายเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นจะต้องตายกันไปตามธรรมชาติตามกฎแห่งกรรมตัวเราก็จะต้องสูญเสียพลัดพรากเราก็จึงไม่เป็นผู้หวั่นไหวทุกคนมาเกิดก็เป็นด้วยอำนาจแห่งกรรม <coughs> เมื่อเป็นอำนาจแห่งกรรมแล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกรรมเขาไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วในที่สุด กรรมทั้งหลายทั้งปวงเมื่อถึงวาระครบใช้กันเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นกรรมดีเคยเสวยสุขเคยมีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยมีแต่ความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ผู้คนทั้งหลายสรรเสริญแต่ในที่สุดเมื่อหมดบุญก็จะกลายเป็นผู้เสื่อมโทรมเป็นผู้แก่เฒ่าเป็นผู้หมดเรี่ยวหมดแรงหมดชื่อหมดเสียงเป็นผู้ไม่มีความหมายบนโลกใบนี้ไม่มีใครเขาจำเราได้เพราะฉะนั้นก็อย่าได้คิดว่าสิ่งทุกอย่างที่เราไขว่คว้าหามานั้นจะเป็นเรื่องที่เขาจะพากันประทับใจจดจำและจะเป็นผู้ประทับตาไว้ว่าเราเป็นผู้มีความสำคัญหากเราไม่เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์จริงๆแล้วไม่มีใครจำเราได้แม้กระทั่งลูกหลานเราเหมือนคนแก่คนเฒ่าที่พยายามสร้างครอบครัวที่พยายามสร้างอาณาจักรสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยฐานะให้กับลูกหลานเมื่อวันเวลาผ่านไปแก่เฒ่าไปจนกระทั่งตายไปลูกหลานยังไม่ไปกราบไม่ไปไหว้ไม่ไปทำพิธีใดๆเลยปล่อยให้ดวงวิญญาณปู่ย่าตายายทั่วทั้งหลายที่ทำกันมาด้วยความยากลำบากทุกข์ทรมานก็ไปนอนรออยู่ ในหลุมฝังศพวันเวลาลูกหลานจะมาก็ไม่มาต่างคนก็ต่างคิดว่าตายไปแล้วจะเอาอะไรต่างคนต่างอยู่ไม่มีบุญคุณใดๆทั้งสิ้นไม่มีความหมายอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องโศกเศร้าเสียใจจากการทุ่มเทใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตเพื่อจะทำให้ทุกคนนั้นเกิดความผาสุกแต่ทุกคนเมื่อได้รับเสวยสุขแล้วก็จะไม่สนใจไม่ใส่ใจถือว่าไม่ใช่หน้าที่คนตายก็ตายไปแล้วจะให้ทำอะไรอีกไม่มีการระลึกถึงบุญคุณไม่มีการส่งบุญส่งกุศลไม่มีการสร้างประโยชน์ใดๆให้กับบรรดาดวงวิญญาณนั่นก็คือสิ่งที่ได้รับตอบแทนมาจากการที่ได้ทุ่มเทไปเป็นเวลาช้านานและเป็นเวลาอันยากลำบากเป็นความทุกข์ยากแต่ก็เป็นผู้มีแต่ความหวังมีแต่ความหวังและความฝันว่าเหล่านั้นจะทำให้คนทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมีความผาสุกและเขาจะได้กลับมาตอบแทนเราในที่สุดก็คว้าน้ำเหลวไม่มีใครรักใครต่างคนก็ต่างรักตัวเองและในที่สุดเขาก็มีภาระเขามีหน้าที่และในที่สุดเขาก็เป็นผู้ที่จะต้องดูแลคนของเขาตัวเขาเองเขาจะไม่แบ่งเวลาให้กับใครดังนั้นจึงอย่าได้ไปพึ่งพาผู้ใดๆทั้งสิ้นเลยเราเองนั้นจะต้องพึ่งพาตนเองหากผู้ใดก็ตามได้เข้าถึงธรรมยอมรับความเป็นจริงก็จะเป็นผู้ปล่อยวางเมื่อเป็นผู้ปล่อยวางแล้วก็ไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มี <coughs> กิเลสติดตัวและจะเป็นผู้อิสระในที่สุดเราก็จะไม่สร้างภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นจิตของเราก็จะบริสุทธิ์สามารถเข้าถึงธรรมและในที่สุดก็จะเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ศาสนาพุทธก็จึงเป็นศาสนาแห่งการเรียนรู้และนำมาปฏิบัติและใครจะเป็นคนปฏิบัติให้เรามีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะต้องปฏิบัติให้เราเช่นเราหิวเราก็จะต้องกินด้วยตัวเราเองเราจะต้องหุงด้วยตัวเราเองเราจะต้องเป็นผู้เสพด้วยตัวเราเองเราจะไปให้ใครมาหุงให้ใครมาป้อนให้ใครมากินแทนเรานั้นเป็นไปไม่ได้ถึงกินแทนเราก็ไม่อิ่ม ในยามที่เราเจ็บที่เราป่วยเราก็จะเจ็บเราป่วยของเราเองไม่มีใครมาเจ็บมาป่วยกับเราเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ต่างคนต้องต่างทำไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวจะเป็นคนที่ผูกพันกันมาบางคนก็คิดว่าสามีฉันเป็นคนประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลแล้วยังไงนั้นเราก็จะต้องได้ส่วนบุญจากสามีแท้ที่จริงแล้วนั่นคือความเพ้อฝันต่างคนต่างทำตายไปแล้วก็แยกกันไปบุญที่ไม่ได้ทำก็จะไม่มีโอกาสได้รับภรรยาก็จะต้องไปตกต่ำเป็นสัตว์เดรัจฉานสามีที่ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรก็จะไปเป็นเทพเป็นเทวดาช่วยเหลือกันไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างมีโอกาสที่จะทำแต่ไม่ทำคิดว่าก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนกับที่มนุษย์สมมุติว่าเธอเป็นของฉันฉันเป็นของเธอเราเป็นบุคคลคนเดียวกันนั่นมนุษย์เป็นผู้ที่สร้างกฎกติกาขึ้นมาว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจ แต่แท้จริงแล้วความเป็นจริงนั้นไม่มีใครเป็นของใครแม้กระทั่งตัวเราก็ไม่เป็นของเราดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาศึกษาเล่าเรียนให้เกิดความเข้าใจและมาปฏิบัติให้เกิดผลเราจะได้เป็นผู้พ้นทุกข์บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเราเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาให้อายุยืนยาวต่อไปไม่ว่าจะเป็นเวลา1วัน2วัน3วัน1อาทิตย์1เดือน1ปี10ปีนั่นก็ถือว่าได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เป็นผู้ทำให้ศาสนาได้มีอายุยืนยาวต่อไปหากได้ ประพฤติปฏิบัติด้วยความถูกต้องด้วยความตั้งใจด้วยความเคารพในที่สุดเราก็จะได้เป็นผู้มีบุญที่จะได้ต่อยอดในอนาคตยามที่ต้องประเกิดหรือยามที่จะต้องตั้งใจบำเพ็ญเพื่อการพ้นทุกข์จะไม่มีอุปสรรคจะไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในศาสนาลัทธิอื่นซึ่งจะเป็นศาสนาแห่งความเชื่อเป็นศาสนาที่ต้องพึ่งพาสิ่งต่างๆแท้ที่จริงแล้วศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งสัจธรรมความเป็นจริงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนกฎแห่งกรรมต้องเป็นผู้ชำระล้างการประพฤติปฏิบัติก็คือการต่อสู้กับกิเลสหากเราชนะเราก็จะจุติจบลงไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องพลัดพรากผิดหวังไม่ต้องตายมาร้องห่มร้องไห้เสียใจทุกวี่ทุกวันและจะต้อง <coughs> ทรมานหากต้องมีอะไรที่ทำผิดพลาดไปอยู่ในอบายภูมิไปถูก ยมพบาลทั้งหลายทั้งปวงทำร้ายทำลายเข็นฆ่าทุบตีเผา <coughs> ทิ่มแทงนั่นก็เป็นกรรมที่ได้ทำมาในขณะที่เป็นมนุษย์อยู่บัดนี้เราก็เป็นผู้ได้มีบุญมีกุศลถึงจะถือศีลเพียงแค่วันเดียวก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่หากถือศีลอันยาวนานรักษาให้บริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่แม้แต่เทพเทวดาทั้งหลายก็จะพากันศรัทธาพากันเคารพพากันที่จะนับถือว่าบัดนี้มนุษย์ยังมีจิตใจที่จะต่อสู้กับกิเลสไม่หลงไหลไปตามกระแสก็จะเป็นบุคคลที่มีอนาคตที่มีแสงสว่างที่จะเข้าถึงการพ้นทุกข์ได้ด้วย <coughs> การบำเพ็ญเพียรตามคำสอนของพระพุทธเจ้าบัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะได้เป็นผู้ที่ได้รับพรได้รับการคุ้มครองได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือจากบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าก็จะได้ปกปักรักษาประทานพรก็ขอให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้นผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีที่เป็นอยู่ในรานนี้ขอให้มารายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของเรามีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถาวาลิวหาปุระปะลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปจิตังตุมหังขิปสเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนะละโสยถามานิโชติละโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทันสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลา